ครับพี่น้องนะครับนี่อีกพอหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับพ่อพันธุ์ทางวิลัยฟาร์มเพิ่นนะครับผมซื้อหยังครับน้องพอนี่
ตัวนี้ชื่อแดงอลังการครับ
นะครับเจ้าแดงอลังการ
MA 112
ครับผม สายใดก็ครับน้องพ่อเพิ่น
สายวินเชสเตอร์แม็ก 999/3
ครับผมสายวินเชสเตอร์นะครับพี่น้องนะครับสำหรับพ่อเนี่ยนะครับเจ้าแดงอลังการนะครับ อาจจะปีแล้วครับน้องเนี่ย อาจจะปีเลยนะ
2 ปีกว่าครับผม
แม่นปะ เขาสามไปไง
ขวบ 3น่าจะขวบ3นี่แหละครับ
จะเข้า3 ปีแล้วเนาะ
ครับผม
นะครับจะเข้า3 ปีแล้วนะครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ออกมาเสียงดีจักน้อยนะครับพี่น้องนะครับ ตามคำเรียกร้องของพี่น้องนะครับหลายๆท่านว่านะครับจะถ่ายมุมอยากได้ทั้งนอกนะครับถ่ายทั้งนอกเสียงดีๆให้เบิ่งแนวว่าซั่นนะครับผม อันนี้ก็อีกหนึ่งพอนะครับส่วนสูง เท่าไหร่ครับน้องถ่ายประมาณเท่าไหร่
160
160ไปปลายอยู่เด้เนาะ
ครับผม
160ไปปลายอยู่นะครับพี่น้องนะครับสำหรับ เจ้าแดงอลังการนะครับสายเลือดดีนะครับพี่น้องตัวนี้ก็เลือดนอกเนาะ
ครับผมเลือดนอก
สายเลือดนอกอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับสีแดงสดดีแห้งนะครับพี่น้องนะครับเบิ่งได้นะครับ สูงใหญ่นะครับสูสีกับ KF นะครับสูสีกับ K68 เลยนะครับพี่น้องตัวนี้ ผลงานเพิ่นเป็นได้ครับตอนนี้ออกมา
ก็ ยังบ่ทันมีผลงานครับ
เจ้โอ้ยังบ่ทันมีผลงานแต่ว่าเริ่มรีดน้ำเชื้อแล้ว
ก็ผสมอยู่ครับ
เริ่มรีดน้ำเชื้อแล้วนะครับตอนนี้นะครับผลงานท่านออกมาแต่ว่าผม เนาะตอนนี้ก็เริ่มท้องแล้วนะครับบ่
ครับผม
มีท้องหลายแล้วนะครับปลายปีนี้น่าจะเห็นผลงานนะครับพี่น้อง แต่ผมว่าคงสิบ่พลาดนะครับพี่น้องเรื่องสีนี่โอ้นะครับเรื่องสีดีครับนะครับพี่น้อง สีแดงสี เข้มดีนะครับพี่น้องเจ้าแดงอลังการนะครับอาสีไทยไปรอบตัวให้เบิ้งนะครับพี่น้องนะครับ เอาสีไทยรอบตัวให้เบิ้งนะครับ สูงใหญ่ยาวอัดหลาดนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับเบิ้งเอาเด้อนะครับพิจารณาเบิ้งนะครับพี่น้องนะครับสำหรับท่านใดนะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับที่มองหาอยู่นะครับที่มองหา พ่อพันธุ์ดีๆนะครับตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับพี่น้อง น่าสนใจนะครับเลือกนะครับเลือกไปผสมนะครับใส่แม่บ้านๆเฮานี่ก็สีออกมาดีเลยนะครับนอนปะ
ดีครับผม
เนาะเบิ่งแล้วก็นะครับการ ถ่ายทอดพันธุกรรมก็น่าสิบ่ผิดพลาดนะครับนี่ผมเบิ่งนะครับแม่แต่ถ่ายงัวบ้านๆ นะครับงัวบ้านๆเฮานะครับพี่น้องใส่นะครับ ก็สีออกมานะครับผลงานก็สีออกมาค่อนข้างน่า พอใจนะครับอีกตัวหนึ่งสายเลือดนอกนะครับเป็นจิตเตอร์นะครับตัวนี้นะครับสายเลือดเพิ่นนะครับ เบิ่งนะครับพี่น้อง สูงก็160ไปปลายๆนะครับส่วนสูงนะครับพี่น้อง สูง160ไปปลายนะครับ ดูกันทะนะครับเสมอกันดีปะนะครับ เบิ่งนะครับพี่น้อง สูงใหญ่ยาวอัดลาดนะครับสี สดดีแห้งนะครับสีแดงเข้มครับนะครับงามนะครับ ครับผมอันนี้ก็นะครับผมเพิ่นจับมาให้เบิ่งนะครับพี่น้องวันนี้นะครับ เจ้าแดงอลังการนะครับรอชมผลงานนะครับปลายปีนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องก็คงจะได้ เห็นกันนะครับได้เห็นกันนะครับสำหรับผลงาน ทางพ่อนี่ตอนนี้ก็รีดน้ำเชื้อเรื่อยๆอยู่ด้วยนะครับนอนปะ
ครับผมเรื่อยๆครับ
ราคาน้ำเชื้อเท่าไหร่เนาะพ่อนี่
ชุดละ1,000 15 โดสครับ
15 โดส1,100เนาะ โอ้น้ำเชื้อก็ถือว่าแพงนะครับพี่น้องเกษตรกรจับต้องได้นะครับราคาน้ำเชื้อเนาะนะครับผม สำหรับนะครับหมอท่านใดนะครับต้องการน้ำเชื้อเดี๋ยวผมจะใส่ เบอร์โทรไว้ให้นะครับพี่น้องนะครับ1,000นะครับ15 โดสนะครับสำหรับพ่อนี่นะครับ เจ้าแดงอลังการนะครับยังเป็นง้อนุ่มอยู่นะ
งอนมครับ
ง้อนุ่มอยู่นะครับพี่น้อง3 ปีนะครับเป็น3 ปีแล้ว ยังว่าท่านได้เตรียมปานใดเด้เนาะ
ครับผม
นะครับคันเตรียมคันว่าง4-5 ปีนี่สิใหญ่ขึ้นกว่านี้หลายอยู่นะครับสำหรับพ่อนี้นะครับพี่น้อง นะครับตอนนี้ยังเป็นนุ่มน้อยอยู่นะครับเพิ่งรีดน้ำเชื้อนะครับผม สายเลือดน้ำเขานะครับสายเลือดนอกน้ำเขานะครับอีกตัวหนึ่งของทางวิไลฟาร์มเพิ่นนะครับพี่น้อง นะครับวันนี้ก็ถ่ายฝากพี่ฝากน้องนะครับผม